ไม่มีเวลาให้เสียใจคนตระกูลโกโจสิ้นชีพ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเราจะพูดถึงความตายของซึรุงิความตายของยูกะที่เป็นคนตระกูลโกโจในปัจจุบันนี้ แล้วก็พูดถึงการคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งของเจ้ามาฮิโตะด้วยครับ ก่อนอื่นพูดถึงฝาแฝดอย่างซึรุงิแล้วก็ยูกะก่อนครับ โดยในเรื่องณปัจจุบันเนี่ยมันกำลังชี้นำแล้วก็ดำเนินไปสู่ความตายของซึรุงิและยูกะพร้อมๆกันครับ แต่ในขณะเดียวกันผมมองว่าโอกาสรอดของซึรุงิและยูกะเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงซึรุงิก่อนเลยครับตอนล่าสุดนี้ซึรุงิต่อสู้ตัดสินกับมารุครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ควรจะชนะเนี่ยมันเป็นซึรุงิใช่ไหมครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยซึรุงิเองก็เรียกว่ามีความรู้สึกนะครับว่าเฮ้ยถ้าเขาชนะไปแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องครับชัยชนะของซึรุงิเนี่ยมันอาจจะเป็นบาดแผลฝังลึกมันอาจจะเป็นปมในใจของซึรุงิเองก็เป็นได้ครับด้วยความที่แบบยังเป็นเด็กมีความลังเลสับสนเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะอยากปกป้องน้องสาวถึงแม้ว่าเขานั้นจะสู้เต็มที่เพื่อน้องสาวของเขาแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลือกที่จะยอมเสียสละตัวเองยอมตุยซะเองนะครับผมเพราะว่าในจังหวะตัดสินเนี่ยซึรุงินั้นเลือกที่จะไม่ฟันดาบใส่มารุเขาเลือกที่จะยอมปล่อยดาบแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเขาเองนั้นโดนมารุฟันไปซะแทนครับซึ่งก็ทำให้ซึรุงินั้นตุยกันไปอย่างที่เห็นครับมารุนี่ร้องห่มร้องไห้เลยทีเดียวเชียวจ้าแต่นั่นแหละครับผมยังไงผมก็มองว่าโอกาสรอดของซึรุงิเนี่ยมันยังมีสูงอยู่นะครับผมเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ไปเนี่ยในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ตัดข้ามตัดกระโดดไปเลยนะครับผมไปถึงตอนที่มารุเนี่ยไปพูดคุยกับยูจิครับก็มีการพูดคุยเจรจาถึงการที่มารุนั้นจะทำให้โลกมนุษย์เนี่ยกลายเป็นโลกไร้ซึ่งวิญญาณคำสาปครับตรงนี้แหละครับผมรู้สึกว่าอีมารุตอนแรกมึงร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายนะครับผมแต่ประเด็นคือร้องไห้แป๊บเดียวเนี่ยมึงกลับมาดูร่าเริงกลับมาดูสดใสกันซะอย่างนั้นครับมึงไม่ทุกข์ร้อนอะไรแล้วเหรอกับการที่ซึรุงิตายนะครับผมก็เลยมองว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ตัวซึรุงิเหมือนจะตายเนี่ยตัวซึรุงินั้นอาจจะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เป็นได้ครับก็เลยทำให้พอมารุมีการมาพูดคุยกับยูจิเนี่ยตัวมารุนั้นก็เลยไม่ได้มีความเศร้าไม่ได้มีความทุกข์ร้อนอะไรแล้วนั่นเองครับส่วนทางด้านยูจิเนี่ยยูจินั้นก็มีเจตนาที่อยากจะปกป้องหลานของยูตะอยู่แล้วครับแต่นั่นแหละเราก็จะเห็นว่าตัวยูจิเองก็ดูปกติดีครับผมไม่ได้มีความทุกข์ร้อนไม่ได้มีความโศกเศร้าต่อความตายของซึรุงิเลยครับตรงนี้ผมก็เลยมองว่าซึรุงิก็คงไม่ตายนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าซึรุงิตายยูจิแม่งก็คงกระทืบมารุเละไปแล้วนะครับผมแต่นั่นแหละด้วยการที่ยูจิไม่ได้กระทืบมารุแล้วก็ยังมีการพูดคุยสนทนาทั่วไปกับมารุได้เนี่ยนั่นก็แปลว่าตัวซึรุงิเนี่ยน่าจะยังรอดอยู่นั่นเองอะนะและถามว่าซึรุงิจะรอดด้วยวิธีไหนครับผมอ่ะก่อนอื่นเนี่ยขอเดาว่าคนที่ช่วยเหลือซึรุงิอาจจะเป็นยูจิก็ได้ครับก็เดาว่าหลังจากที่มารุกับซึรุงิสู้กันเสร็จแล้วเนี่ยยูจิก็ไปถึงที่เกิดเหตุพอดีครับซึ่งพอถึงที่เกิดเหตุเนี่ยตัวยูจินั้นก็อาจจะใช้อาคมย้อนกลับในการรักษาซึรุงิก็เป็นได้ครับอารมณ์มันอาจจะค ล้ายๆกับเหตุการณ์โกโจนะครับผมที่แบบว่าเหมือนกับตุยไปแล้วนะผมกำลังจะตุยสนิทอะไรแบบนี้ครับแต่โกโจก็ฟื้นขึ้นมาได้มาจากการที่เขานั้นบรรลุอาคมย้อนกลับแล้วก็รักษาตัวเองได้แบบฉิวเฉียดแล้วก็รอดตายเพราะฉะนั้นกรณีแรกเนี่ยผมก็เลยมองว่ายูจิอาจจะไปพบเจอซึรุงิกับมารุครับผมแล้วยูจินั้นก็ช่วยเหลือซึรุงิได้แบบทันท่วงทีได้แบบฉิวเฉียดนั่นเองครับกับอีกกรณีหนึ่งซึรุงิอาจจะรอดตายได้จากการที่ได้รับการช่วยเหลือจากลิกะก็เป็นได้ครับคือตัวลิกะเนี่ยมันก็เหมือนกับมีพันธะมีภารกิจที่จะต้องปกป้องลูกหลานของยูตะใช่ไหมซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีตอนที่โอริโมโตะลิกะเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาครับผมก็เลยคิดว่าไอตอนที่โอริโมโตะลิกะปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่แบบพลังมันเวอร์อยู่แล้วนะผมสำหรับลิกะนะลิกะนั้นอาจจะใช้พลังพิเศษอภินิหารอะไรบางอย่างครับทำให้ตัวซึรุงินั้นรอดพ้นจากความตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แบบฉิวเฉียดก็เป็นได้นั่นเองครับอันนี้ก็คือพูดถึงโอกาสรอดของซึรุงิครับต่อมาครับผมพูดถึงโอกาสรอดตายของยูกะครับสำหรับตัวยูกะเนี่ยเรียกว่าอาการจะหนักหนาสาหัสกว่าซึรุงิครับเพราะว่าตัวยูกะเนี่ยนอกจากแรกเริ่มเดิมทีที่ตัวเธอเองนั้นเนี่ยเป็นมะเร็งสมองนะผมกำลังจะตุยนะครับแล้วก็มีชีวิตอยู่เหลือได้อีกแค่6เดือนเท่านั้นเนี่ยในเวลาต่อมาอายุขัยของเธอยิ่งถูกเร่งเวลาให้ตุยเร็วขึ้นไปอีกเนื่องจากการที่เธอนั้นมีการทำพันธสัญญาเพื่อที่จะต่อสู้กับดาบูล่าจนตัวเธอเองนั้นเนี่ยเหลือระยะเวลาอยู่บนโลกได้อีกเพียงแค่3เดือนเท่านั้นแหละครับผมสำหรับเหตุการณ์ล่าสุดของยูกะครับและมันก็ยิ่งหนักหนาสาหัสไปอีกขั้นหนึ่งเลยเนี่ยจากการที่เธอเอามโหรากะมาต่อสู้กับดาบูล่าครับเมื่อการต่อสู้ครั้งนี้จบลงนะครับผมตัวยูกะนั้นต้องตายแท้แน่นอนนะเหมือนกับว่าตัวยูกะนี่คือแบบโอ้โหเหมือนถูกล็อกไว้ให้ตายอ่ะ เป็นมะเร็งสมองก็หนักแล้วนะผมยังมีการทำพันธสัญญาเพื่อต่อสู้กับดาบูล่าซะอีกด้วยนะตอนที่ต่อสู้กับดาบูล่าเนี่ยก็มีคำอธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่ายูกะที่ดึงดาบูล่าเข้ามาทำพิธีในการกำลาบมโหรากาเนี่ยตัวยูกะนั้นก็จะอยู่ในสภาวะเสมือนตายครับและพิธีนี้เนี่ยก็จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อดาบูล่าตายหรือมโหรากะถูกทำลายครับคือมันเลยกลายเป็นว่าไม่ว่าดาบูล่าจะตายหรือมโหรากะจะถูกทำลายครับไม่ว่าจะไปเวไหนนะผมยูกะแม่งก็จะตายอยู่ดีนะ <laughs> ล็อกไว้ให้ตายแท้ๆครับแต่รู้ไหมนะครับว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะเหมือนกับดูสิ้นหวังครับแต่ไอกรณีแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับเมงูมิครับแล้วในท้ายที่สุดเมงูมิก็ยังอุตส่าห์รอดตายได้อยู่ดีครับย้อนไปในเหตุการณ์ชิบูย่าเลยครับเมงูมิที่ไร้หนทางละมังนะผมเขาก็เลยตัดสินใจที่จะอัญเชิญมโห รากะมาตบเจ้านักสาปแช่งครับโดยในเวลานั้นเนี่ยตัวเมงูมิก็กำหนดเงื่อนไขนะครับว่าคนที่เข้าร่วมพิธีนี้เนี่ยก็จะมีเมงูมิกับเจ้านักสาปแช่งนั่นเองครับหลังจากนั้นเมงูมิเองโดนมโหรากะเล่นงานจนอยู่ในสภาพกึ่งตายและในตอนนั้นถ้าเกิดว่าเจ้านักสาปแช่งตุยเพราะโดนมโหรากะฆ่าเนี่ยเมงูมินั้นก็จะตายจริงๆไปด้วยครับแต่แล้วสุคุนะก็ปรากฏตัวขึ้นมาสุคุนะนั้นถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมในการทำพิธีครั้งนี้ครับถ้าเกิดว่าสุคุนะสามารถกำลาบมโหรากะได้พิธีในครั้งนี้เนี่ยก็จะถูกยกเลิกและกลายเป็นโมฆะทั้งหมดครับเมงูมิก็จะไม่ตุยเจ้านักสาปแช่งก็จะไม่ตุยครับและในท้ายที่สุดตัวสุคุนะเนี่ยก็ปราบมโหรากะได้จริงๆครับผมตัวเมงูมิก็รอดตายได้ในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่กรณีของยูกะครับผมก็เลยมองว่าโอกาสรอดของยูกะเนี่ยยังมีอยู่ครับนั่นก็คือมันต้องมีบุคคลที่3เนี่ยมาทำการกำลาบมโหรากะก่อนที่ดาบูล่าจะเผด็จศึกมโหรากะได้สำเร็จครับซึ่งผมมองว่าคนที่มีสเกลพลังแข็งแกร่งมากพอและเป็นตัวความหวังที่จะสามารถเผด็จศึกมโหรากะได้เนี่ยก็คงมีแต่ยูจิเท่านั้นนั่นแหละครับถ้ายูจิแทรกแซงพิธีและสามารถกำลาบมโหรากะได้ก่อนดาบูล่าตัวยูกะนั้นก็จะรอดตายในการทำพิธีครั้งนี้นั่นเองครับอันนี้เคลียร์ไปเงื่อนไขหนึ่งแล้วครับส่วนการที่ตัวยูกะเป็นมะเร็งสมองครับผมมองว่ามีโอกาสแก้ไขได้ครับผมเนื่องด้วยตอนล่าสุดนี้เนี่ยเจ้ามาฮิโตะกลับมามีบทบาทอีกแล้วใช่ไหมครับตัวมาฮิโตะเนี่ยมันก็แบบมี skill โกงๆในการแบบแปลเปลี่ยนธรรมชาติของมนุษย์ได้นะครับผมเปลี่ยนร่างกายมนุษย์ดัดแปลงดวงจิตมนุษย์ได้ครับขนาดแก้ร่างกายที่ผิดปกติอย่างร้ายแรงของคนที่มีคำสาปสวรรค์ตัวมาฮิโตะมันยังทำมาแล้วครับผมเลยมองว่ากับการแก้ไขกายเนื้อคนที่มีคำสาปสวรรค์กับการแก้ไขรักษามะเร็งสมองเนี่ยรักษามะเร็งสมองแก้ไขอาการผิดปกติของมะเร็งสมองเนี่ยไม่ยังง่ายสักกว่านะครับผมถ้าบังคับขู่เข็นมาฮิโตะหรือว่าขอความร่วมมือจากมาฮิโตะให้รักษายูกะเนี่ยผมมองว่าทำได้ครับแล้วมันก็จะทำให้โซยูกานั้นหายเป็นปกติหายจากการเป็นมะเร็งสมองได้เหมือนกันนั่นเองครับนี่ก็คือโอกาสรอดของยูกะครับผมเคลียร์2เงื่อนไขไปพร้อมๆกันนั่นเองอะนะซึ่งนั่นแหละครับผมอย่างที่บอกไปนะครับว่ายูกะและซึรุงิครับถึงแม้ว่าดูเหมือนว่ากำลังจะตุยแต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสรอดสูงยังมีหนทางที่จะช่วยเหลือ2คนนี้อยู่ครับต่อมาพูดถึงเรื่องการคืนชีพของมาฮิโตะครับอันนี้ก็ขออธิบายแบบสั้นๆกระชับฉับไวแล้วกันนะครับผมคือบางคนเนี่ยอาจจะยังงงว่าเอ๊ะมาฮิโตะเนี่ยคืนชีพแล้วอย่างนั้นเหรอมาฮิโตะที่เป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษเนี่ยกลับมาอาละวาดอีกครั้งหนึ่งแล้วอย่างนั้นเหรอต้องบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะไอ้มาฮิโตะที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในโลกแห่งวิญญาณครับมันยังไม่ได้กลับมาเกิดเลยนะผมเรียกได้ว่ามันเหมือนกับอยู่ที่บ่อเกิดอยู่ที่จุดเกิดนะ ยังไม่ได้เกิดมาเป็นตัวเป็นตนจริงๆครับผมมันยังเป็นแบบดวงจิตดวงวิญญาณอยู่เลยครับก็ย้อนไปก่อนหน้านี้ครับผมในช่วงการอวสานของภาคที่แล้วเนี่ยที่เราจะเห็นว่าเจ้ามาฮิโตะเนี่ยมันมีการพบเจอกับสุคุนะใช่ไหมครับผมก็ตามนั้นเลยครับใครก็ตามแต่ที่ตุยไปแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องเดินทางผ่านสู่โลกวิญญาณเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับมาฮิโตะครับผมซึ่งมาฮิโตะเนี่ยมันก็เรียกว่าวนเวียนโตเตโตเตอยู่ในโลกวิญญาณนั่นแหละครับผมซึ่งยูจิที่พบเจอกับมาฮิโตะตอนล่าสุดเนี่ยก็เป็นการที่ยูจินั้นพบเจอกับมาฮิโตะในโลกวิญญาณครับตัวมาฮิโตะนั้นยังไม่ได้กลับมาเป็นวิญญาณคำสาปแบบเต็มรูปแบบในโลกมนุษย์อะไรขนาดนั้นหรอกนะก็อธิบายไว้สั้นๆตามนี้ครับผมเกี่ยวกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของมาฮิโตะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าสำหรับวิญญาณคำสาปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสกลับมาเกิดใหม่ได้ครับแต่คือมันเพิ่งจะผ่านไป68ปีอ่ะ <laughs> มันเร็วเกินไปนะผมสำหรับวิญญาณคำสาปอย่างมาฮิโตะนะมาฮิโตะมีโอกาสกลับมาคืนชีพอย่างสมบูรณ์แบบได้จริงๆอยู่ครับแต่มันก็ต้องใช้เวลานานกว่านี้ครับผมอาจจะใช้เวลาเป็น100ปีเลยก็ว่าได้นั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องยูกะซึรุงิและก็เจ้ามาฮิโตะในคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ